สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับก๊อฟจะมาติด อุปกรณ์เสริมนะครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงเนาะนะครับวันนี้ก็มี part อุปกรณ์อันใหม่มานะครับก็ แผนกอะไหล่ผมเนาะก็อัปเดตมานะครับว่ามีอุปกรณ์ใหม่มาจากฟอร์ดนะครับก็ตกผมได้ก่อนเลยคนแรกนะครับจะเป็นเบ้ารองมือนะครับจะมีทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest นะครับเป็นแบบนี้ นะฮะนี่เป็นแบบนี้เนาะก็หนามากดูครับความหนา หนามากนะนะครับก็ชุดหนึ่งมีสี่ชิ้นนะครับก็ติด Ranger สี่ประตูนะครับแล้วก็พวกเอเวอเรสต์ได้ส่วนถ้าเกิดใครเป็น cab ก็ก็จะเป็น เหมือนมีสำรองไปนะครับเพราะว่าเขาไม่มีขายแยกสำหรับ cab นะครับก็รถคันแรกที่เราจะเอามาทำก่อนเลยก็จะเป็นรถของผมเองนะครับก็กำลังดึงอยู่นะครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันอันนี้เปลี่ยนเบ้ารอง นะครับอันนี้คือของเดิม ที่เป็น ก๊อปแถมไปเป็นแบบใสอ่ะเดี๋ยวลองดูหนึ่งปีแล้วนะติดไป นะครับว่าทิ้งคราบกาวไหม
ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งเลยฮะ
ไม่ทิ้งอันนี้ไม่ทิ้ง
ทิ้งแต่คราบขี้ฝุ่นนะเดี๋ยวให้ดูเลย สุญญากาศนะครับไม่ได้ติดสติกเกอร์แบบถูกๆให้ลูกค้านะ เห็นปะ ไม่มีนะครับไม่มีคราบกาวนะเห็นไหมอ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนมาแปะเป็น เอ่อเบ้ารองมือเปิดอันใหม่ของ Ford นะครับอันนี้ รถลุยฝนมายังไม่ได้ล้างเลย นะครับเห็นไหม ไม่มีคราบกาวเลยนะครับเพราะเราไม่ได้ติดสติกเกอร์นะเบ้ารองมือของเราเป็นแบบฟิล์มเนาะ นี่ดูนะครับ เห็นปะ หนา นะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่เล็กลองดึงอันนี้ให้ดูหน่อยเดี๋ยวลองดึงหน่อยเดี๋ยวว่ามันมีความทนทานขนาดไหน
อืมเหนียว
หนาไหมเห็นไหมครับ
หนาเหนียวอยู่
ไม่ใช่สติกเกอร์
ไม่ใช่สติ๊กเกอร์
นะไม่เหมือนลอกฝาถัง ฝาถังอันนั้น <laughs> ฟิล์มฝาถังอันนั้นกระจอกไปเลยอันนั้นทิ้งคราบกาวนะครับแต่เบ้ารองมือเนี่ยที่ผมแถมเป็นมาตรฐานเนี่ยนะครับไม่มีนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนติดนะครับว่าจะเป็นยังไงกันครับก็ใช้ตัววัดนะครับแล้วก็วัดอย่างนี้เนาะอ่า อันนี้ตัววัดมีมาให้นะครับแต่ว่าบริษัทเราเอาไปเคลือบเนาะเพื่อให้มันง่ายนะครับแล้วก็ เขาจะมีตัววัดมาแล้ว เนาะเราก็แปะครึ่งหนึ่งก่อนเห็นปะ เราก็ค่อยๆดึงข้างหลังออกนะครับเราก็เอามือไล่ เอามือไล่ ครับ รุ่นนี้ไม่มีฟองอากาศแล้วครับ รุ่นนี้มีฟองอากาศยาก นะครับอ่ะอ่ะพี่เล็กถือกล้องให้หน่อย เดี๋ยวไล่ให้ลูกค้าดูหน่อย แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าเสร็จแล้วมันเป็นยังไงเนาะ เราก็เอามือไล่จากข้างบนลงข้างล่างนะเนี่ยแล้วเราก็ค่อยดึงสีขาวออกมานะครับ ติดง่ายนะ อย่างนี้ซื้อไปติดเองได้ ซื้อไปติดเองได้ นี่เพราะเขามีตัววัดมาให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ในชุด แต่ว่าบริษัทเราเอาไปเคลือบเพื่ออะไร ถึงเวลาปุ๊บตอนติดมันจะได้ง่าย ตอนเราเคลือบออกมาแล้วเนี่ย เห็นปะ ตอนมันก็แข็งแรงนะ แต่ว่าที่เขาให้มาเป็นแบบทิ้งไว้ยัง
ได้ทิ้งไหม
อ่า มันก็จะไม่มีตัวเคลือบตัวนี้เนาะ ก็อันนี้ก็เป็นทริคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาดู รอบคัน นะครับ อ่า ลองดู นี่ ติดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะครับสำหรับ Ranger เราติดแล้วนะ นี่ นะครับ เห็นไหม เอาให้ดูนะครับ ผมว่าผมติดไม่เบี้ยวนะ อยู่ถ้าเบี้ยวกันนิดหน่อยนะครับ ก็ติดได้นะครับ ก็ ท่านใดสนใจ นะครับ ก็สามารถนะครับ เอ่อนำไปติดตั้งได้เองนะครับ หรืออยู่แถวนี้นะครับ แล้วสนใจก็เข้ามาให้เราติดตั้งให้ได้นะครับ ก็พระประแดงยินดีให้บริการนะครับก๊อฟยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าก๊อฟจะมี accessory อะไรมานำเสนอ มีรถรุ่นไหนมารีวิว มีวิธีการใช้รถตรงไหนนะครับ ยังไงก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ